คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแนวทางเลขเด็ดของแอด Komsun แม่น้องฟีโน่ และแม่ยมแดงนำโชค แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยกับแนวทางของมะยมแดงนำโชค สิบหก พฤษภาคมงวดที่ผ่านมาก็เป็นที่น่าเสียดาย ไม่ได้มาตามที่นัดกันไว้นะ มาสู้สัญจรกันใหม่กับงวด หนึ่ง มิถุนายน มะยมแดงนำโชค เลขสัญจรชัยนาท ใบสีแดง มะยมแดงให้เด่น เจ็ด กับ หนึ่ง แล้วก็ เก้า สองตัวจับคู่จะมีเลข เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า กับ หกเก้า ในส่วนของใบสีขาวให้เด่น เจ็ด กับ เก้า สองตัวมี เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดหก หกเก้า กับ เจ็ดหนึ่ง ให้เน้น เจ็ดเก้า หกเก้า กับ เจ็ดหนึ่ง ตัวเน้นก็เป็นตัวเดียวกันกับใบสีแดงนะคะ สามตัว เก้าเจ็ดเก้า หกหกเก้า เจ็ดเจ็ดหนึ่ง กับ เจ็ดเจ็ดสอง เน้น เก้าเจ็ดเก้า กับ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ เลข เจ็ดเก้า กับ หกเก้า ก็จะตรงกันกับแอดเสรี ตรงกับอาจารย์ปรีชา และก็ตรงกับแอดทะเลใจนะคะ มาลุ้นกันว่ามะยมแดงนำโชค จะชนะเลขสัญจรรอบนี้ได้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อด้วยแนวทางของแม่น้องฟีโน่ แนวทางของแม่ก็แม่นอีกเป็นงวดที่สี่แล้วค่ะ หนึ่ง เมษายนเข้า เก้าศูนย์ สิบหก เมษายนเข้า แปดเก้า สอง พฤษภาคมมา หนึ่งเจ็ด และงวดล่าสุด สิบหก พฤษภาคมก็มา ศูนย์เก้า นะคะ ลุ้นให้เข้าต่อเป็นงวดที่ห้าเลยค่ะ แม่น้องฟีโน่ งวด หนึ่ง มิถุนายน เลขขนมไทย มี หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่หก สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก กับ แปดเก้า เลข ห้าสาม กับ ห้าหก ก็จะตรงกันกับแม่ใบบุญ ตรงกับแอดบีวันนาค่ะ และเลข หนึ่งเก้า สี่เก้า กับ สี่หก ก็จะตรงกับอาจารย์ปรีชานะคะ ก็มาลุ้นกันว่าแม่น้องฟีโน่จะปังต่อเป็นงวดที่ห้าไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ปิดท้ายกันกับแนวทางของแอด Komsun สิบหก พฤษภาคมงวดล่าสุด แอด Komsun ให้เลขล่าง ศูนย์เก้า แต่ ศูนย์เก้า ไปเข้าบนฟ้านะคะ สำหรับผลงาน ห้า งวดหลังสุดก็เข้ายาวๆมาทุกงวด เข้าตั้งแต่งวด สิบหก มีนาคมนู่นเลยค่ะ จะเข้าอีกเป็นงวดที่หกไหมก็มาลุ้นกันกับงวด หนึ่ง มิถุนายน แอด Komsun สองตัวบนมี เจ็ดสี่ หกสี่ แปดสี่ หกห้า เจ็ดห้า กับ แปดห้า ให้เน้น เจ็ดสี่ หกสี่ กับ แปดสี่ เน้นสุดตัวใหญ่สุดเลข เจ็ดสี่ ค่ะ สามตัวบน ห้าเจ็ดสี่ สามเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ ห้าหกสี่ กับ ห้ แปดสี่ เน้นเม็ดเดียว ห้าเจ็ดสี่ นะคะ สองตัวล่างให้ หนึ่งสี่ เก้าสี่ เจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด กับ ศูนย์สี่ ล่างให้เน้น หนึ่งสี่ เก้าสี่ กับ เจ็ดสี่ เน้นสุดให้เน้น หนึ่งสี่ ค่ะ เลข เจ็ดสี่ ตัวนี้แอด Komsun ก็วางมาทั้งแนวทางชุดบนกับชุดล่างเลยนะคะ และ เจ็ดสี่ แปดสี่ กับ ศูนย์สี่ ก็จะตรงกันกับเอตทัศน์ค้าสำหรับ หกสี่ แปดห้า เก้าสี่ กับ ศูนย์สี่ จะตรงกันกับอาจารย์ปรีชาเลยค่ะ ก็มาดูกันว่าเลขของแอด Komsun จะเข้าอีกเป็นงวดที่หกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ที่นี่ก็ตกแทบทุกวันเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ